ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand บ้านทับช่องผม ในคลิป Deck Profile นะครับในนี้นะครับก็มีของใหม่ออกมาครับเราก็จะทำให้ดูนะครับ ก็เป็นของใหม่ที่ออกมาจากชุด จี ซี พี ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับในชุดฟอยล์ล้วนของนั่นเอง โอเค ในวันนี้ก็เป็น clan Royal Paladin อย่างที่น้องๆเห็นกันอยู่เลยนะครับนะก็จะเป็นสายอ่าอันเฟดอ่า Ezel นะครับเป็นคู่เจียนอันเฟดนั่นแหละนะครับนะก่อนอื่นต้องบอกเลยอย่างเช่นเคยว่าการจัด deck ไม่ผิดไม่ถูกเอ้าการจัด deck นี่คือการจัด deck ที่แอดมินถนัดนะครับนะแล้วก็ลองมาแล้วนะครับ test แล้วนะครับค่อนข้างเรียกพวกได้ไวมากครับมาลองดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค ตัวเริ่มก็เป็นตัวเริ่มของ ที ดี นะครับผมที่มีความสามารถ gen break หนึ่งครับเขาอ่าเป็น active นะ gen break หนึ่ง gen break หนึ่ง gen break เฉยเลย gen break หนึ่งเอาคา counter blast หนึ่งเอามันเข้าสู่ soul ครับ search การ์ดเกรดสองนะครับหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard เรียกได้ว่าเปลี่ยนร่างมันเป็นเกรดสองได้เลยครับเราใส่ถึงสองใบด้วยกันนะครับเหตุผลเพราะว่า Ezel มันต้องเรียกอ่าที่ skill มันจะเรียกศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเราจะเรียกมันออกมาอีกหนึ่งตัวเพื่อให้บอร์ดมันเต็มแค่นั้นเองนะครับเทคไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรครับไม่ใช่สาระสำคัญครับเอาบอร์ดเต็มพอนะครับผมเพราะจะตีกดพลังนั่นเอง ต่อมานะครับผมก็เป็น trigger ครับ trigger จะใส่สไตล์ Paladin ครับผมก็จะกลายเป็นคีแปดนะครับผมนะคีจริงๆใส่เป็นอันไหนก็ได้นะครับ อันนี้พี่ทะลึ่งใส่เป็นเจ้านี่เองแหละนะครับ เห็นมันเป็นฟอยล์เลยหยิบมาใส่เฉยๆนะครับ draw สี่นะครับ draw ก็เป็น art เข้า soul บวก สามพัน นะครับ เนื่องจากว่าจำเป็นต้องใช้ soul นิดนึง สุดท้ายก็ heal trigger ครับ heal trigger เป็น art ไหนก็ได้เช่นเคย ก็จะเป็นคีแปด draw สี่ heal สี่นะครับ ตามนี้เลยนะขออนุญาตเก็บนิดนึงนะครับ ตัวเริ่มมาใส่ไว้เพิ่มตัวหนึ่งใน deck แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาที่เกรดหนึ่งนะครับผมเกรดหนึ่งของเรานะครับ ก็จะมี พี จี นะครับผม พี จี ที่ขาดไม่ได้นะครับอ่าขออนุญาตเก็บก่อนเก็บไว้หมดขาดใบหนึ่งเฉย พี จี ใหม่ครับเป็น พี จี หงาย dam ครับ มีความสามารถคือถ้าเราเอามันไปป้องกันนะครับนะ ถ้ามีตัวเองอยู่ใน damage อ่าไม่ใช่ขออภัย drop zone นะครับผมสามารถหงาย counter blast ขึ้นมาได้หนึ่งหงาย dam ได้หนึ่งนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันมีข้อเสียคือมันไม่สามารถ guard ให้ rear guard ได้นะครับ มัน guard ให้ vanguard ได้อย่างเดียวนะครับ ป้องกันให้ vanguard ได้อย่างเดียว และก็ยังมี trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับที่น้องๆที่ไม่รู้นะครับ ถ้าเราใช้ พี จี โดยทิ้ง พี จี นะครับก็คือเอา พี จี อ่ะแต่การ์ดที่ทิ้งเป็น พี จี นั่นแหละนะครับ สามารถหงาย dam ได้เหมือนกันนะ โอเคนะครับ ต่อมาเกรดหนึ่งก็จะเป็นตัวติด gen break ครับตี vanguard บวกสามพันนะครับผมก็เป็นตัวตีตีหมื่นใส่ van นะครับแล้วติด gen break นั่นเองนะครับโอเค ต่อมาเป็นตัวเมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับบวก สองพัน นะครับเป็นตัวตี เก้าพัน นะครับ อันนี้มาช่วยกดต้นเกมนะครับ ใส่ สามใบนะครับ สุดท้ายกันที่เกรดหนึ่งด้วยทิ้งสไตล์ครับผมสี่ใบนะครับ น้องๆอาจจะถามพี่พี่ไม่ใส่อันไม้แล้วพี่ใส่ทิ้งสไตล์ทำไมอ่ะก็ทิ้งไตมันไว้ทิ้งสไตล์แค่นั้นแหละ มันไม่ต้อง search ก็ได้นะครับ นะ คุณค่ามันก็มีแค่ทิ้งสไตล์นั่นแหละนะ โอเค ที่เกรดสองครับ เกรดสองเราก็จะใส่หัวแดงครับ Twin Sword นะครับผมสามใบนะครับนะ อ่า Twin Sword เราจะไม่ใส่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะขมไม่ใช่มันซอสคนละอย่างกันอ่าเนื่องจากว่ามันไม่ได้เรียกขนาดนั้นนะครับ มันเรียกจน deck เอา ง่ายๆแหละนะครับ แล้วก็เกรดสองมันจะไปไวพอสมควรเหมือนกันถ้าเราใส่เยอะไปนะครับนะจริงๆเอาตัวเริ่มเรียกมันออกมาได้ไงเราใส่ตัวเริ่มไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ยังมี skill ของเจ้าเอเซลอีกที่เรียกได้นะครับ ก็เลย ไม่ใส่ไม่ไม่ใส่เยอะกว่านี้ดีกว่าใส่ประมาณนี้ ต่อมาเป็นตัวตีสิบสองใส่ van ครับติด gen break หนึ่งครับ อันนี้ใส่สี่ใบเลยนะครับ เพราะว่ามันได้ใช้นะครับในช่วง อ่ากลางเกมขึ้นไปแน่ๆครับ ตัวนี้มันตียังไงก็ตีได้ สุดท้ายจะเป็นตัวใหม่ครับที่มากับ จี ซี พี ศูนย์หนึ่ง นะครับ มีความสามารถง่ายๆครับ gen break หนึ่งครับผม ถ้ามีการ์ดเกรดสองอ่ะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตอ่านนะครับ ถ้ามีการ์ดอ่าถ้ามีจำนวน rear guard เกรดสองของคุณมีสองใบหรือมากกว่าครับ unit นี้บวก สองพัน ก็เท่ากับมันได้ตีหมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับ text auto ในช่อง rear guard นะครับ เมื่อ unit โจมตีสำเร็จนะครับผม soul charge หนึ่งหงาย dam หนึ่งนะครับน้องๆจะถามพี่มันชาร์จหนึ่งแล้วมันจะดียังไงนะครับเหตุผลคือพี่ต้องการเอาชาร์จนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามันได้รวมให้อาเอเซลนะครับได้ใช้พลังนั่นเองแค่นั้นแหละนะครับ แล้วก็หงาย dam นี่ก็ dam มันก็ให้ตัวนี้ใช้ได้อีกนะครับ ยังไงก็ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอยู่แล้วสำหรับ deck นี้นะครับผมทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนะครับสำหรับเกรดสอง โอเคมาถึงเกรดสามนะครับผมใบแรกก็นี่เลย เอเซลนะครับอาร์เฟดนะครับผมที่มีความสามารถ สาม อย่างนะครับผมอันแรกคือ unit นี้ไม่สามารถถูก boost ได้ในช่อง vanguard นะครับแล้วก็ unit นี้ในช่อง vanguard ก็จะบวก สองพัน ตามจำนวน rear guard นะครับอ่าของ clan Royal Paladin ใน turn เรานะครับผมแล้วก็มี text active นะครับในช่อง van ช่อง rear ก็ได้สามารถ counter blast สาม อ่าค้นหาอ่าการ์ดอะไรวะการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่านะครับอ่าที่เป็น clan Royal Paladin หนึ่งใบ call ลง rear guard ได้ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวลากเพื่อนได้นั่นเองนะครับ เพราะว่าน้องๆถามพี่ไปใส่ซ้ายแรกมันจะเก่งไงเราใส่คู่กับร่าง Legion ครับ ร่าง Legion มีความสามารถคือถ้า vanguard นี้อ่าอยู่ไม่ถ้าอยู่ในสภาพ Legion vanguard นี้ไม่สามารถถูก boost ได้นะครับ แล้วก็จะมีเทคนะครับอ่าถ้าถ้าอยู่ในสภาพ Legion นะครับ สามารถ soul blast สองและชิงชื่อเหมือน van นะครับ คือชิงตัวไหนก็ได้นั่นแหละนะครับ ทิ้งไปเพื่อหา เรียหา unit นะครับที่เป็นเกรดศูนย์ หนึ่ง สองนะครับสามใบ call ลงช่อง rear guard นะครับผมนะก็เรียกได้ว่าอ่าเติมสนามทีเดียวสามใบเลยนะครับ เราก็เลยใส่เกรดศูนย์อย่างที่บอกไปไว้ใน deck อีกใบหนึ่งนั่นเอง โอเค ตามนี้เลยครับผม ต่อมาก็ที่การ์ดสุดท้ายกันครับผมเป็น เกรดสี่นะครับผม ก็ครั้งนี้จะขอใส่แบบถ้าน้องๆไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ จะบอกว่าอะไรแทนนะครับ แต่ถ้ามีก็พี่ว่าน่าจะใส่ประมาณนี้ work สุดนะครับสำหรับพี่นะครับ โอเคใบแรกนะครับ อ่าจะอ่าสองใบแรกจะเป็นอ่าบิสซาร์ดนะครับที่มากับ My Turn นั่นแหละ เหตุผลที่ใส่ใบนี้เพราะ deck เนี้ยมันไม่ค่อยกิน dam นะครับ แล้วมันเอามาเป็นตัวปิดได้ค่อนข้างดีนะครับอ่า counter blast หนึ่งแล้วหงายปุ๊บอย่างเงี้ยในช่วงปลายเกมก็ได้นะครับ เพราะมัน counter blast มันเหลือๆแน่นอนนะครับ โอเคต่อมานะครับผมก็ยังใส่เป็นกราเบตครับสองใบไว้ stride เริ่มนะครับ ไว้เรียกพวกได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายกับ เซนโบครับผมตัวใหม่นะครับ ที่มีความสามารถคืออ่าถ้ามันเข้ามาช่อง stride ปุ๊บเป็น active นะเราสามารถ อ่าเปิดตัวมันเองนะครับ เปิดตัวมันเองมันจะบวก สามพัน ตามจำนวน rear guard นะครับของเราทั้งหมดนะครับ นะแล้วถ้าเป็นถ้ามีตัวหงายอยู่ในอ่า G zone อยู่แล้วนะครับ มันก็สามารถบวกหนึ่งคีด้วยนะครับนะเรียกว่าตัวเป็นตัว ทั้งพลังสูงทั้งมีคีอ่ะตีเพียวๆนี่เต็มสนามไม่รวม boost ก็สี่หกแล้วอะครับ โอเค นะทั้งหมดก็จะแปดใบก็จะตามนี้นะครับนะเพราะว่าถ้าไม่มีก็ใส่กาเบตเต็มไปก็ได้ครับแต่พี่คือดูแล้วว่า deck มันอะ dam มันเหลือนะครับก็เลยใส่เป็นตัวนี้น่าจะ work ที่สุดนะครับมา ทีนี้มาถึงวิธีการเล่นวิธีการเล่นของ deck นี้นะครับผมนะก็จะเป็นอ่าเน้นเรียกพวกนะครับหลังจากที่ฝั่งตรงข้ามกับเราขึ้นเกรดสามนะครับแต่ว่าต้องเน้นว่าโดนการ์ดเกรดแล้ว deck นี้ไม่เหมือนจีเวลนะสู้ยากนะครับ โอเค ก็ เริ่มที่อ่าตัวเริ่มเลยแล้วกันเราก็ ride เป็นปกติไปก่อนนะครับนะน้องๆจะถามพี่ผมควร ride เป็นอะไรดี ride เป็นอันนี้ก็ได้ครับหรือ ride เป็น พี จี ก็ได้ครับถ้ามันไม่มีจริงๆนะครับนะโอเคถ้าเราเริ่มก่อนก็จบ turn ประกาศจบ turn ไปในช่วงเกรดสองนะครับเราก็หาตัวมา ride เช่นกันนะครับอาจจะเป็นอ่า ตัวนี้ก็ได้อะ ride ไปก่อนนะครับอ่าโอเคแล้วพอทีนี้เราก็ตีสวนไปสวนมาอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า หรือจะช่วยหาตัวช่วยไปลงเลยก็ได้นะครับเพราะว่าทำไมเพราะว่าตัวหลักเราเป็น Legion นะครับเราไม่ต้องกลัวนะครับอ่าอาจจะเป็นอย่างนี้ไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเสพเสพได้ตายได้นะครับแถวหน้าไม่ว่ากันนะครับ โอเคอ่าก็ลุมตีปกติครับ เกรดสามเป็นไปได้ก็ต้อง ride เป็นเมเชลอยู่แล้วไม่ใครอยาก ride เป็นอันเฟดหรอกยืนหมื่นเดียวด้วยนะครับแต่ต้นเกมกดพลังก่อนได้แค่นั้นเองโอเค อ่าอาจจะตายบ้างอาจจะตายสักหนึ่งตัวโอเค และทีนี้นะครับใน turn ที่เราสามารถ Stride Generation ได้นะครับผมเราก็ทำการ stride อย่างเช่นเคยเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอ่าเหยียบกล้องนิดนึงนะครับนะเพราะว่าเก็บสนามไม่ครบโอเค อ่ะเราก็ทำการ stride นะครับทิ้งเกรดหนึ่งนะครับ นะอ่า stride เปิดที่ดีที่สุดก็คงจะเป็นกราเบตครับ โอเคเป็นกราเบตก่อนนะครับ และทีนี้เราอาจจะมีตัว คอ มาเพิ่มนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็ได้อ่ะ และเราอาจจะมีเอ่อ Twin Twin Sword ก็ได้หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้ตัวนี้ search search หา Twin Sword ไปเลยก็ได้นะครับอ่ะก็ต้องทั้งหมดทั้งมวลดู dam ด้วยนะครับอ่ะสมมติใช้ counter blast หนึ่งอ่ะสมมติว่าตอนนี้มีสอง dam search Twin Sword ออกมาแค่นี้เองเราก็ทำการเอาข้างตีสิบสอง van อ่ะตีสองหก van อ่ะ hit search นะครับ hit search search อะไร search หงาย dam นะครับถ้าเราไม่มีหงาย dam ขึ้นตอนแรกก็ search หงาย dam อ่า search มาอ่าสิบเอ็ดตี van อ่าเกิดฮิตอีกนะครับผมเกิดฮิตอีกสมมติ hit ก็ soul charge หนึ่งอ่าอาจจะ soul charge ก็เป็นคีอะไรอย่างนี้ก็นะครับนะ soul charge ก็เป็นคีอะไรอย่างนี้หงาย dam หนึ่งอ่าไม่เป็นไรนะครับ อ่าถ้าได้ trig อะไรตอนที่ van ตีก็โยนให้ข้างนี้ไปก็ได้อ่า อันนี้อ่าสมมุติได้หนึ่งไม่ได้ trig ก็หมื่นหกได้ trig ก็สองหนึ่งสองหกสามหนึ่งอะไรก็ว่าไปผมตีคิดนะครับก็ retire ทิ้งนะครับ แล้วก็ search ตัวนี้กลับมาแค่นี้เองนะครับ แล้วก็อาจจะตีข้างตี van อะไรก็ตามแล้วแต่แล้วกันแต่คือก็ดูแล้วกันว่าฝั่งตรงข้ามได้ trig หรือเปล่า ถ้าได้ trig เนี่ยมันจะหยุดโลกทันทีนะครับไอ้นี่มันจะตีต่อไม่ได้เนาะถ้านอกจากว่ามีตัว boost แล้วเราโยนพลังทั้งหมดที่ van ได้เป็น trigger ได้ให้ rear guard ที่ตัวอยู่หลังตัวนี้ได้ทั้งหมดจะ work มาก แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเค อ่ะสมมุติ stride out นะครับ ใน turn นี้เราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า ใน turn อ่าเนี่ยไม่ค่อยอยู่หรอกตายนะครับ โอเค สมมุติในสนามเราเหลือสภาพเป็นอย่างนี้นะครับ ใน turn ต่อมานะครับ ทีเนี้ยเราจะสังเกตคือมันจะกระโดดทับหลุมทั้งทิ้งไปทั้งอะไรต่างๆ นานาตะแปะขายทั่วไปแล้วนะครับนะ ใน turn ต่อไปนะครับ เราก็ทำการ sig mage สมมุติแบบไม่มีเกรดไม่มี trigger ไม่มีอะไรมีแต่เกรดสองนี้อ่ะเก็บเกรดสองเข้าไปให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็หาคู่ mate มันออกมาคืออันเฟดนั่นเองนะครับนะลง Legion ปุ๊บนะครับ ถ้าเราเกิดมีอันเฟดอีกหนึ่งใบบนมือนะครับ ทีนี้เราก็ทำการใช้ skill เลยนะครับอ่ะทิ้งนะอ่ะทิ้งนะครับ แล้วก็ soul blast สองทีนี้เราเลือกใบ soul blast อ่า trigger ละกันเมื่อกี้ชาร์จเข้าไปเป็น trigger อ่าอ่ะเกรดศูนย์ละกันเกรดศูนย์ละกันโอเคนะครับไอ้เมื่อกี้ขออนุญาตเก็บเข้ากองก่อนลืมอ่าไอ้พวกเกรดสองเมื่อกี้ลอยเข้ากองมาแล้วอ่ะเสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะใช้พอเราใช้ skill มัน เราก็ call เกรดศูนย์หนึ่งสองนะครับผมนะก็อ่ะสองก่อนเลยโอเค ต่อมาเป็นศูนย์อ่าต่อไปสุดท้ายเป็นหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเป็นตัวช่วยตีอย่างตัวนี้ก็ได้นะครับผมนะโอเค วิธีเล่นทีเนี้ยมันก็เหมือนเดิมครับ เหมือนตอนมี stride นะครับ ก็คือก็สิบสอง van อ่า van นี่เต็มสนามเลยตีสามหนึ่งนะครับ boost ไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันนะครับ เกิดได้ trig โยนหลัง เกิดได้ trig โยนหลังนะครับผมนะแล้วก็ข้างนี้สิบหก van นะครับผมใช้ skill counter blast หนึ่งนะครับ counter blast หนึ่งปุ๊บ search เกรดสองออกมาน้องๆอาจจะถามบอกพี่ไป search ตัวไหนก็ search มาหงาย dam เหมือนเดิมครับนะตี hit charge หงาย dam ไปนะครับนะปุ๊บอ่าสมมุติอันนี้ตีก็เป็นหมื่นแปดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าได้ trig นะครับอ่าได้ trig หนึ่ง trig ก็จะกลายเป็นสองสามสองแปดอะไรก็ว่าไปนะครับผมเพราะไม่ได้ stride เช็คได้สองได้นะครับนะโอเคนะครับ ก็จะจบใน turn นี้ประมาณอย่างนี้นะครับนะใน turn น้องๆจะถามตัวไหนตายพวกนี้ไม่น่าอยู่นะครับ เพราะว่าตายประจำนะครับ อันนี้เล่นจนจำได้เลย โอเค ใน turn ต่อไปปุ๊บสภาพสนามเราทีนี้เราจะมีค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ น้องๆก็ต้องกะที่มือครับว่าเราจะเล่นตัวนี้ต่อโดยการเรียกพวกออกมาต่อไหม หรือว่าไม่เอาแล้วถ้าไม่เอาแล้วนะครับ ผมก็มีวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งที่ว่าเรียกได้ว่าง่าย ๆนะครับ ก็คือน้อง stride ไปเลยครับ อ่า stride ปึ๊บนะครับ พอน้อง stride เสร็จปุ๊บน้องเรียกตัวใหม่ของเรามาเลยครับเซนโบครับผมโอเคอย่าเพิ่งเปิดตัวเองนะ เรียกออกมาก่อนนะครับผม เรียกพอเรียกมาปุ๊บนะครับ แล้วก็ดู dam อ่า ดู dam แล้วทีนี้ อ่าปุ๊บแต่ถ้า dam เรามีสักสอง dam นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ อ่า counter blast หนึ่งเข้า soul ไปก่อนนะครับ อาจจะไป search Twin Swords ออกมานะครับผมข้างนี้อ่าเรามาจะมีเกรดหนึ่งเยอะไม่มีเกรดสองแล้วก็ต่ออย่างนี้นะครับอันนี้จะ หมื่นอ่าหนึ่งหมื่นนะครับเป็นหมื่น เจ็ดนะครับผมอย่างนี้ก็ได้อยู่ นะครับสุดท้ายก็ หาตัวหนึ่ง boost ให้ van ไปก็ได้ครับนะ โอเค อย่างนี้ก็ได้อ่ายืนสามตัวเลยเหมือนบุราคุโมะเลยนะครับ โอเคเสร็จปุ๊บพอเรา เรียกได้เต็มสนามแล้วนะครับเราก็ใช้ skill ของเซนโบนะครับหงายตัวเองนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีตัวเองใน G Zone อยู่แล้วหนึ่งใบเนาะไม่ค่อย C ทีนี้นะครับจะบวก สามพัน หมดเลยนะครับตามตามจำนวน rear guard ในสนามนะครับมันไม่ตัวตัวนี้นะมันจะบอกจำนวน rear guard ก็เท่ากับ หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม เก้า สี่ สอง สาม ห้า สิบห้า van บวกพลัง หมื่นห้าพัน ครับผมแล้วมีตัวหงาย จี อยู่แล้วด้วยหนึ่งใบนะครับนะพอเราใช้เป็นครั้งที่สองก็บวกอีกหนึ่งคีด้วยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ van ยืนพื้นมัน สองหมื่นหกพัน ใช่ไหมตอนนี้ นะครับอ่าเท่าไหร่แล้วล่ะ สามหมื่นหนึ่งพัน เอ่อบวกไปหมื่นห้าพัน สามหมื่นหนึ่งพัน สามหมื่นหกพัน อ่ะขออภัย สาม สองหก นะครับบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน สามหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่ง นะครับผม นะเรียกว่าแรงมากนะผม สี่หนึ่งรวม boost เข้าไปอีกนี่โอ้โหนี่ boost ได้แล้วนะเพราะว่าเทคมันไม่เกี่ยวกันแล้วนะครับวันนี้มัน stride มานะครับนะ อันนี้สี่อันนี้สี่อันนี้สี่หนึ่งปุ๊บบวกสี่แปดโอ้โหตีกันขี้พุ่งเลยนะครับ นะต่อต่อ boost ต่อ boost หมื่นถ้าจิตข้างจีแล้วเล่นต่อ boost หมื่นนี่ขี้แตกแน่นอนนะครับนะวิธีเล่นก็ไม่ยากครับก็ อันนี้อาจจะหวดอ่ามันจริงๆมันมีข้อเสียคือตัวนี้แหละมันไม่ใช่อันใหม่อาจจะหวด van ด้วยสภาพนี้เลยได้หมื่นเจ็ดนะครับ นะหวดไปก่อนนะครับหรือยังไม่หวดก็ได้ด้วยความเป็นจริงอ่ะรอ trig เลยก็ได้นะครับอ่ะสมมุติตีไปก่อน นะครับ สี่หมื่นแปดนะครับถ้าคำนวณพลังผิดขออภัยนะเพราะว่าอ่าแป๊บนึงนะคำนวณก่อนถูกป่าวะสองหกบวกห้าพันสามหนึ่งสี่หนึ่งเออสี่แปดถูกแล้วอ่ะ อ่ะสี่แปดสองคีอ่ะเขาโยน พี จี แน่ๆครับอาจจะได้ trig หนึ่งโยนให้ข้างนี้โยนโยนให้ตัวนี้หนึ่งโยนให้ตัวนี้หนึ่งก็ได้นะครับอาจจะได้ทั้งสอง trig นะอ่ะถ้าสมมติได้สอง trig เนาะได้ให้นี่หนึ่งให้นี่หนึ่งนะหรือได้สาม trig ก็โยนให้นี่หนึ่งให้นี่สองนะครับเหตุผลว่าเราใช้อย่างนี้อ่ะเพราะว่าถ้าเขาห้า dam ปุ๊บ ต้องการอยู่แล้วแหละหมื่นห้าขอห้าพันเขาอาจจะ intercept อะไรว่าไปครั้งนี้หมื่นหกครับผมยังใช้ skill counter blast หนึ่งได้ counter blast หนึ่งเสร็จปุ๊บเราอาจจะเรียกตัวเดิมออกมาเพื่อใช้ช่วยหงาย dam อ่าเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับนะ พออันนี้ตีปุ๊บพลัง pure ๆหมื่นแปดถ้าได้ไปสอง trig สองหมื่นแปดครับข้างนี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกันไงข้างไงข้างนี้ก็ขอหมื่นอยู่แล้วนะครับนะก็มีตัวเสริมทับอีกโอเค มันจะประมาณนี้นะครับและก็ เกิดสุดๆจริงๆนะครับใน turn เราอ่าใน turn เราเขายังไม่ตายอีกนะครับอ่าโดนตีหรือเสพทิ้งก็ว่าไป นะครับถ้าเกิดสุดๆจริงๆเขายังไม่ตายจริงๆก็ ทำการ stride ครับ stride ทีนี้น้องๆถามพี่เราจะเรียกอะไรออกมาเรียกตัวนี้เลยครับวิซาร์ดครับ นะแต่ต้องมีคนหนึ่ง counter blast นะที่เหลือไว้นะจริงๆพออยู่แล้วแหละเพราะยังไงเรากาด พี จี นะครับมันก็ได้อยู่แล้วนะ โอเคทีนี้เราก็ อาจจะหาบอร์ดให้มันสักนิดนึงนะครับอ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ นะครับน่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วแหละนะครับ อ่ะอาจจะนี้ดอย van ไปก่อนเลยหมื่นแปดนะครับตี hit หงาย dam อะไรว่าไปนะครับถ้าตีฮิตไอตัวนี้ก็ยังได้ใช้ dam อีกอยู่ดีอ่ะ อันนี้ตีนะครับพอตีปุ๊บเราใช้ skill ครับ counter blast หนึ่งหงายใน G zone หนึ่งใบเราอาจจะหงายมันขึ้นมาก็ได้นะครับ หรือไปหงายกาเบตก็ได้นะ พอหงายมันขึ้นมาปุ๊บนะครับ ทีนี้มานับกันดีกว่าใน G zone เรามีกี่ใบ มีสี่ใบแล้วครับใน G zone ตัวนี้นะครับ บวก สองหมื่น ครับก็เท่ากับว่า สองหมื่นหกพัน เป็น สี่หมื่นหกพัน นะครับเป็น สี่หมื่นหกพัน บวกด้วยอีก เจ็ดพัน นะครับเป็น ห้าหมื่นสามพัน ครับผมง่ายๆเลยแค่นี้เองขอตี ห้าหมื่นสามพัน เลยนะครับเพราะว่า G zone มันมีพังพลอยเลยนะครับมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ได้ trig ไม่ได้ trig อะไรก็ว่าไปสุดท้ายก็โยนในข้างนี้ถ้าสมมติได้ trig โยนในข้างนี้ก็เริ่มที่ หมื่นเก้าพัน หนึ่ง trig ก็ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่นสี่พัน อะไรก็ว่าไปนะครับก็น่าจะปิดได้ครับโดยประมาณก็จะเป็นประมาณนี้จริงๆใส่แค่ใบเดียวก็ได้นะแต่ว่าพี่ใส่ไว้สองใบเฉยๆเผื่อ ช็อตที่เราอยากใช้จริงๆนะครับนะ โอเคก็จบไปแล้วครับผมกับสาย Royal Paladin ของใหม่ที่มาจาก ชุด จี ซี พี นะครับจัดมาเป็น deck นะครับก็เอาของใหม่มาเติมให้มันเล่นง่ายขึ้นนั่นแหละนะครับก็เป็นสายหนึ่งที่อยากให้ลองนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะญี่ปุ่นอ่ะมันแทบไม่มีคนเล่นนี้เลยเพราะมันบอกเพราะเขาบอกว่าออกผิดยุคแต่ว่ารู้สึกว่าเล่นจริงๆมันก็เล่นค่อนข้างง่ายนะ เอาจริงๆแล้วอนาคตก็จะมีคู่มันถูก reprint แล้วก็ออกใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงก็ลองเล่นดูแล้วกันอยากเป็น deck ทางเลือก deck หนึ่งจริงอย่างเช่นเคยชอบกดไลค์ตามกด subscribe และฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand ครับ Channel จะมีคลิป deck profile ดีอย่างนี้ดูแน่นอนท้ายนี้ขอบคุณอย่างเช่นเคยครับร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้นห้าผู้หนุนให้เราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ในคลิป deck profile ครั้งต่อไปมาดูกันว่าจะเป็น deck อะไรนะผมวันนี้ไปแล้วผมสวัสดี